Winning companies adapt to disruption บริษัทที่อยู่รอดได้ต้องรู้จักปรับตัวให้ทันการเปลี่ยนแปลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของบริษัทที่เคยอยู่ในรายชื่อ Fortune หนึ่งพัน เนี่ย เจ็ดร้อย บริษัทได้หายไปในระยะเวลาแค่ สิบ ปี เพราะว่าไม่สามารถปรับตัวให้ทันการเปลี่ยนแปลงได้ ก็เลยต้องปิดตัวลงหรือถูกแทนที่ด้วยบริษัทอื่นที่ดีกว่า Netflix เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากของการเปิดรับการเปลี่ยนแปลง จนสามารถทำให้เขาอยู่รอดมาได้ แล้วก็กลายเป็นแบรนด์ระดับโลกตอนแรกเนี่ย Netflix เนี่ยทำธุรกิจเช่าผ่าน ดี วี ดี เขาจะจัดส่งแผ่น ซี ดี เนี่ยให้กับสมาชิกที่ subscribe เข้ารายเดือน และหลังจากทำธุรกิจเช่าได้สัก สี่ห้า ปี Netflix ก็เริ่มคิดว่าตัวเองควรจะเริ่มทำวิดีโอสตรีมมิ่งสตรีมไปหาลูกค้า การทำตรงนี้ทำให้ Netflix เนี่ยเติบโตและชนะคู่แข่งในอเมริกาเนี่ยก็คือ Blockbuster นั่นเอง Netflix ก็เริ่มหาทางว่าเขาจะต้องทำไงให้ตัวเอง เริ่มทำวิดีโอสตรีมมิ่งให้ได้แล้วก็ให้ดี แล้วก็เจอปัญหาหลายอย่างก็คือว่า Netflix ยังใช้เป็นแบบ Enterprise Computing เป็นแบบเก่าอยู่ต้นทุนสูง และเป็นระบบที่ไม่ได้ออกแบบมาให้สามารถปรับขยายยืดหดตัวได้อย่างรวดเร็วตั้งแต่แรก